การตั้งความปรารถนา ในครั้งนั้นเนี่ยที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมแก่ พระเจ้าพิมพิสาร เป็นครั้งแรก หลังจากได้ฟังธรรม จากพระผู้มีพระภาคแล้วเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็ ทรงได้เห็นธรรม ได้บรรลุธรรม ได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งมีธรรมอันหยั่งลงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย ถึงความแกล้วกล้าไม่ต้อง เชื่อผู้ในคำสอนของศาสดาเนี่ยก็ได้ทูล พระวาจานี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่า ครั้งก่อนเมื่อหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารได้มีความปรารถนาห้าอย่างนี้เนี่ย บัดนี้ความปรารถนาห้าอย่างนั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้ว ความปรารถนาห้าอย่างคือ ข้อหนึ่ง ครั้งก่อนเมื่อหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารได้มีความปรารถนา ว่า ไฉนหนอชนทั้งหลายพึงอภิเษกเราในราชสมบัตินี้นี้เป็นความปรารถนา ของหม่อมฉันประการที่หนึ่งบัดนี้ความปรารถนานั้น ของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้านี่ก็เป็น ความปรารถนาจะได้เป็น พระราชานั่นเองก็คือเป็นผู้ครองแผ่นดิน ก็สำเร็จแล้ว สองขอ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพึงเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของหม่อมฉันนั้น นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สอง บัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า อันนี้คือ ความปรารถนาประการที่สองก็สำเร็จแล้ว สามขอหม่อมฉันพึงได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นนี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สาม บัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า เนี่ย เมื่อเสด็จมาสู่แว่นแคว้นแล้วเนี่ยก็พึงได้เข้าเฝ้าเนี่ยเป็นประการที่สาม สี่ขอพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพึงแสดงธรรมแก่หม่อมฉัน นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สี่ บัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอให้พระองค์เนี่ยแสดงธรรม ห้าขอหม่อมฉันพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่ห้าบัดนี้ ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า นี่คือความแยบคายของการตั้งความปรารถนาของพระองค์เห็นไหม เป็นลำดับเป็นขั้นตอนแล้วก็ โดยเฉพาะ ข้อสี่เนี่ย และข้อห้าเนี่ย ก็คือขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่หม่อมฉันเนี่ย แล้วก็ข้อห้าเนี่ย ขอหม่อมฉันพึงรู้ ทั่วถึง พึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นนัยยะที่สำคัญมากถ้า เพราะพระศาสดาแสดงธรรมแล้วเนี่ยเราไม่รู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเนี่ย การจะเข้าสู่เป็นอริยบุคคลในศาสนานี้ ก็ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสเลย ซึ่งในหลายๆครั้งก็จะเห็นว่าพระองค์เนี่ยก็ไปแสดงธรรมในหลายๆที่ แต่ผู้นั้นก็ไม่รู้ทั่วถึงธรรมของพระศาสดา ก็ไม่ใช่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะ บรรลุธรรมแล้วก็เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อ โอปนยิโกเนี่ยก็คือน้อมเข้ามาใส่ตนเนี่ย ในการบูชาในการกราบไหว้พระรัตนตรัยเนี่ยก็ให้เราควรจะ น้อมจิตไปว่าขอเราพึงได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยขณะนี้พระผู้มีพระภาคปรินิพพานไปแล้วพระองค์ก็ให้ใช้ธรรมและวินัยนั้นเป็นศาสดาแทนต่อไปก็ให้ตั้งเจตนาว่าในการนอบน้อมพระธรรมเนี่ยก็ให้ตั้งเจตนาว่าขอเราพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น แล้วในการนอบน้อมสักการะพระสงฆ์เนี่ยสงฆ์ผู้เป็นสาวก ของพระศาสดาที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษนั่นเอง ก็คือก็ให้ตั้งความปรารถนาว่าขอขอเราเนี่ยพึงได้ทัศนานุตตริยะนั่นเองก็คือได้เห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตนั่นเอง ก็คือได้เห็นธรรมะของพระองค์ได้รู้ทั่วถึงธรรมของพระองค์นั่นเองได้ เห็นสาวกของตถาคตก็คือ ได้มีดวงตาเห็นธรรมก็คือ เห็นความเป็นอริยะบุคคลได้เห็นสัตตบุรุษนั่นแหละ ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ แล้วก็พึงได้รับคำแนะนำในธรรมของสัตบุรุษนั้น อันนี้คือการตั้งความปรารถนานี้ในจิตของเรา ขอให้ตั้งเจตนาแบบนี้ไว้เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้บรรลุอริยบุคคลขั้นต้น หรือยังต่ำที่สุดเนี่ยได้ความเป็นสัทธานุสารีธรรมานุสารีเนี่ยก็ให้ตั้งเจตนาอย่างนี้ไว้